เมื่อยามนั้นแรงดินแตกละแหง แหงผาก บ่มีแนวยากบ่มีแนวกิน อิ่มท้อง อีสานบ้านนากินแต่ปลาร้าแจ่วบอง กบเขียดในนองในดินมากินหมดไป เลี้ยวเบิ่งถึงฟ้าเห็นมดแดงเดินไต อยู่บนต้นไม้กำลังมีไข่ ในรัง วันนี้นะครับ ผมมาที่ เขาเรียกรังสิตคลอง 11นะครับ ซึ่งจะมาดูพี่ชายคนหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะสอบถามแกอีกทีหนึ่ง ว่า ทำไมแกมาด้อมด้อมมองมองแถวๆ ถนนรังสิตคลอง 11แห่งนี้นะครับ เขามีอาชีพอะไรและทำไมจะต้อง ทนตากแดดตากฝนอยู่นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรอ่ะพี่หันมาทางนี้หน่อย
อ๋อ พี่ทอมพี่ทอม
ฮะ
ชื่อเล่นชื่อพี่ทอม
พี่ทอมเนาะ
โอเค
พี่ทอม ไม่เป็นไรพี่เปิดแมสได้ไม่ พี่ทอมมาทำอะไรพี่เนี่ยตอนเนี้ย
มาหาไข่มดแดง
หาไข่มดแดง
ครับผม
เอาไข่มดแดงนี่แทนที่เขาจะไปหาที่ทางภาคอีสานพี่จะมาหาที่ธัญบุรี
แถวนี้มันจะออกหน้านี้แหละเดือนนี้แถวนี้ถ้าภาคอีสานเนี่ยมันจะออกเดือนประมาณช่วงสงกรานต์แต่ช่วงสงกรานต์เนี่ยภาคอีสานจะหมดแล้วแต่แถวนี้จะออกเดือนนี้แหละ
อ๋อไข่มดแดงเหรอครับ
ครับผม
ได้เยอะไหม
นี่ไงลองดูในนี้
ครับ
ในกระแป๋ง
อ๋อนี่
ถ่ายในกระแป๋ง เนี่ยเราต้องควานให้เขาดูด้วย
ครับ
นี่ มันจะเป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้มันใกล้จะวายแล้ว
ครับ
มันก็เลย เป็นแม่แป้งใส่เยอะ นะ
อ๋อ
ไข่มีน้อย
อันนี้ไข่สีขาวใช่ไหมครับ
ครับผม ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ไข่เขาไม่เป้งอ่ะ
อ๋อ เขาเป็นยังไงพี่แม่เป้งอ่ะ
แม่เป้งก็คือ
อธิบายให้ผมฟังหน่อยเถอะ
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าพญามด
อื
พญามด
ม
จากคนอีสานเขาจะเรียกว่าแม่เป้ง
ครับ
เนี่ยเอาไปคั่วกินได้
เหรอ
คั่วกินได้แล้วอร่อยด้วย
ไหนตัวยังไงพี่ มี อะไรให้ดูไหม
ตัวอย่าง นี่
อันนี้อะไร ไอ้ตัว
อันนี้คือแม่เป้ง และอันนี้คือขาวๆนี่คือตัวนางของมันที่มันออกจากไข่ใหญ่ๆที่ทำให้ถั่วเขียวนะ
ครับ
มันออกมามันจะเป็นสีขาวนี่ก่อน
ครับ
และต่อไปมันก็จะเป็นแม่เป้งเป็นแบบนี้
อ๋อ
และต่อไปมันก็จะเป็นตูดปีกสีเขียวอย่างนี้
อ๋อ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 
ก็บินหนีไปอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนกับคล้ายว่ามันมาไข่ในรังมดแดงคนก็เลยเข้าใจว่าเป็นไข่มดแดง
อ๋อแต่จริงๆแล้วมันเป็นแม่เป้ง
มันไม่ใช่เป็นไข่แม่เป้ง
ไหนผมขอดูตัวหน่อยสิพี่
เป็นตัวอย่างนี้
ได้ครับ
และอันนี้คือตัวนางมัน
ตัวนางตัวไหนฮะ
ตัวนางของแม่เป้งนี่แหละ มันใกล้จะเป็นแม่เป้งแล้ว
อ๋อ
ออกจากไข่เม็ดถั่วเขียวเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้ก่อน
ครับ
พอแล้วมันก็จะกลายเป็นตัวนี้มันยังบินไม่ได้
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นตัวเขียว อันนี้คือแม่ใหญ่มัน
ครับ
อันนี้ตูดเขียวเนี่ยมันจะบินได้แล้ว
อ๋อ ครับ
แต่พวกนี้ยังบินไม่ได้
ครับ อืมแล้วพี่เอาไป ขายที่ไหนครับเนี่ยหรือเอาไปกิน
ขายเอาไปส่งร้านลาบ
ส่งร้านลาบแถวๆนี้แหละครับ
แถวนี้แหละ ส่งเขากิโลละ400
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเขาขายตลาดเนี่ยเท่าไหร่พี่
600ตอนนี้นะ600
กิโลละ
คือเขาขายเป็นถ้วยไง ถ้วยละขีดขีดละ60 บาท
อ๋อ
ส่วนมากคนจะไม่ซื้อเป็นกิโลหรอกซื้อแค่ถ้วยสองถ้วยอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอาไปทำอะไรพี่เนี่ย
ไปใส่แกงหรือจะเอาไปใส่ยำหรือจะเอาไว้ ใส่ทอดใส่ไข่อะไรทำได้ทั้งนั้นแหละใส่ต้มยำอะไรนะ
อ๋อ ครับ
อย่างต้มยำปลานิลเนี่ยใส่ไข่ไปไข่มดแดงไปมันจะอร่อยมาก
ต้มยำปลานิลเนี่ยนะ
นั่นแหละใช่ต้มยำอะไรก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วใส่ไข่มดแดงไปมันจะอร่อย
และคุณค่าทางอาหารของมันนี่ก็ ดีเลยเนาะ
มันก็อร่อย <laughs> มันหายาก
มันอร่อยมันหายากนะครับ
นะ
ราคาแพงมากแล้ววันหนึ่งพี่หาได้สักเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ2 โลได้
โอ้โห
2 โลหรือบางวันก็โลกว่าบางวันตอนออกใหม่ๆนะ3 โล3 โลกว่า แต่นี่มันใกล้จะวายมันก็น้อยลงไง
อ๋ออ๋อ ครับ อ๋อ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 แต่พี่หาย่านนี้เลยใช่ไหมมี
ในเขตนี้
เจ้าอื่นเข้ามามั้งไหม
มีคนที่แย่ไปแล้วก็มี ของ8ของ9ของ10ของ11ของ12เนี่ยผมตะเวนหาหมดแล้ว
ครับ ชีวิตของเราต้องต่อสู้และดิ้นรนทุกอย่างนะครับ ไข่มดแดง ถ้าไปส่ง พี่ทอมบอกว่า กิโลละ400ไปส่งตามร้านอาหารต่างๆแต่ถ้ากับเขาขายในตลาดนะครับ เขาขายในตลาดเนี่ยพี่ทอมบอกว่าโลละ600เลยนะครับ กว่าจะได้1 กิโลก็เป็นร้อยร้อยลังเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรที่ เกินความพยายามของคนไม่ได้นะครับโน่นแล้วนะฮะ ดูนะครับวิธีการแย่นะครับ ผมจะซูมไปให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับไปถึงลังแล้วนะครับ น่าแกได้แล้วถึงครับนี่ที่แกก็แย่แย่แย่ มา แย่และเขย่าด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ไข่มันหล่นลงถังอย่างว่าล่ะ นี่การแย่ไข่มดแดงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เขตปทุมธานีคลอง11นะครับ ธัญบุรีตัดไปถึง ลำลูกกานู่นน่ะนะครับ เป็นถนนหนทางที่น่าชมมากนะครับเพราะว่ามีป่าไม้อันเขียวขจีอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์นะครับสังเกตจาก ป่าเขียวเนื่องจากหน้านี้หน้าฝนด้วยนะครับ แย่มาแล้วนะครับ นะฮะกำลังแย่ไข่มดแดงอยู่นะครับ พี่ทอมของเรานะครับ อาหารสูงนะเนี่ย อาหารของสูงเลยนะครับ จะกินแต่ละทีเราต้องเงยหน้าแหงนหน้าเขาเรียกอะไรนะ เอาคนที่ชอบกินไข่มดแดงนะครับ ก็ หาได้นะครับตามป่าทั่วๆไปนะครับ แต่พี่ทอมเตือนไว้ก่อนว่า คนที่ทำใหม่ๆยังไม่ชินชาอะไรก็ต้องศึกษาก่อนนะครับเรื่องพิษภัยของพิษของมดแดงนะกัดแล้ว จำไว้เลยว่าเวลามันเยี่ยวใส่ตานี่แสบมากนะครับ นี่นะครับ ไข่มดแดง ไปหาแย่ไข่มดแดง พี่ระวังสายไฟนะมันไม่มีอันตรายมันมีสายหุ้มใช่ไหม
ไม่มี
โอเคครับ
เป็นแค่สายไฟ
เป็นแค่สายไฟหุ้มเฉย
สายโทรศัพท์สายเคเบิลอะไรไม่รู้
สายเคเบิลอ๋อพวก
นิดเดียวเอง
อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะนี่ได้มาแล้วนะครับ แกก็มาเลือกดูเยอะไหมพี่เยอะไหมโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ
แค่นี้
นะครับนี่สดๆเลยนะครับตัวแม่ปุงแม่เป้งมาแกก็ไปคัดแยกอีกทีนึงนะครับ ตามภาษาของแกแหละตัวเนี้ย พี่ทอมนี่ มี เมียกี่คนเนี่ย หากินเก่งๆเงี้ย
มีคนเดียว
มา <laughs> พี่ทอมก็จะบอกแม่ไอ้ช่างภาพเนี่ยก็จะหาเรื่องให้ครอบครัวกูอยู่เรื่อยเลย นะครับนี่อันนี้ใกล้ๆนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
หลังเล็ก
หลังเล็กนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยกันไปเรื่อยๆนะครับ
หลังใหญ่เอาไม่ถึงสูงจัด
หลังใหญ่เอาไม่ถึง
นะ ใส่ร่วงหมด
ไข่ร่วงหมดลังใหญ่เอาไม่ถึงนะครับเอาลังเล็กไว้ก่อน
ไม่ใช่
นี่ใช่ไหม ใช่สิ
ใช่แต่มันตั้งใหม่
ลังใหม่เพิ่งสร้างใหม่ ยังไม่ทันไข่ โอ้นะครับ
ไม่ต้องสูงแล้ว
ครับ ตรงนี้ต้องสูงๆแล้ว ก็ นู่นนะครับโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แม่เป้งไข่ ไอตัวขาวๆนี่ไข่ใช่ไหมข้าวเม็ดถั่วเขียวนะพี่เนาะ
ใช่
ไข่แม่เป้งนะครับตัวขาวๆเนี่ยถ้าไข่มดแดงจริงๆมันจะ
มันเล็กเล็กนิดเดียว
ตัวนิดเดียวเนาะเหมือนกับไอ้ขนมขี้หนูเนาะ
ใช่ <laughs> อันนี้เป็นไข่แม่เป้ง
จริงๆแล้ว เราจะกินไข่แม่เป้งกันแต่ก็ว่าไข่มดแดงอะนะ
นี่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  อันนี้คือไข่ที่สมบูรณ์มัน
ครับ
นี่แหละคือไข่แม่เป้ง
ไหนพี่ยื่นให้ผมดูดิ อ๋อไข่สมบูรณ์ใช่ไหมครับที่เรากินกันเนี่ยนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ ใหญ่กว่าเม็ดถั่วเขียวอีก
อ๋อ ใหญ่กว่าเม็ดถั่วเขียวนะครับ
ใช่เนี่ย
ไข่แม่เป้งและตัวแม่เป้ง
และอันนี้
อันนี้
คือไข่มดแดง อันนี้
อ๋อตัวเล็กๆเล็กๆนี่ไข่มดแดง
ใช่ ใช่อันนี้คือไข่แม่เป้ง
กินไม่อิ่มอะเนาะ
แต่คนเข้าใจกันว่า อันนี้คือไข่มดแดงจริงๆไม่ใช่ก็มดแดงมาตัวแค่นี้มันจะออกไข่ใหญ่ขนาดนี้ได้ไง
ใช่ใช่ใช่โอเคครับนี่เป็นความรู้ใหม่ เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมนะครับและก็หลายๆท่านแต่บางท่านเนี่ย อาจจะทราบดีแล้วนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ทอมผมอยู่กับพี่ทอมนะครับแล้วพี่ทอมก็เป็นนักหาไข่มดแดงนะครับ เป็นเรื่องราวของ การดำเนินชีวิต คืออะไรที่มันบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายพี่ทอมแกทำนะครับจะเหนื่อยแค่ไหนมันก็เป็นเงินนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
นะครับไข่มดแดงเราจริงๆแล้วเนี่ย มดแดงมันเยอะแล้วเราก็ไม่ได้กินตัวมดแดงหรอกนะเราก็เพียงแต่ว่าเขย่าเอาไข่
เอาไข่มัน
มัน เอาไข่มันเฉยๆ จะให้ว่าคนว่าทำบาปทำกรรมมันเลือกไม่ได้หรอก
ตัวมันก็อยู่ของมันต่อไป
ตัวมันก็อยู่ของมันต่อไปแกจริงๆแล้วแกไม่ได้ฆ่าไม่ได้อะไรหรอกนะ แกเอาไข่เฉยๆนะครับนี่เป็นเรื่องราวของชีวิตการหาไข่มดแดง วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันพี่ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้ ข้อมูลครับขอบคุณพี่ชายมากเลยนะครับพี่ทอมนะครับ